อาการซินเนสทีเซีย การรับรู้ข้ามประสาทสัมผัสคืออะไร มาคุยกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมปองแปงอาจวรงค์จันทมาศนักเขียนนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับ ทุกท่านเคยมีอาการลักษณะเหล่านี้บ้างหรือไม่นะครับ ลองสำรวจตัวเองดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ได้ยินเสียงนกร้องแล้วรู้สึกว่าเสียงนั้นน่ะ มันมีความโทนออกเขียวๆ หรือว่าเห็นตัวอักษรกอไก่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีโทนความออกสีแดงๆ หรือบางทีไปวัดได้กลิ่นธูปกลับรู้สึกว่ากลิ่นธูปเนี่ยมันมีความม่วงๆบางอย่างอยู่ในกลิ่นธูปนั้น หรือว่าพอได้ยินเสียงแตรรถเนี่ยรู้สึกเหมือนกับมีอาการจักจี้ทางร่างกายหรืออะไรแบบนี้นะฮะหรืออาจจะมีอาการอื่นๆที่ผมไม่ได้ยกตัวอย่างเหล่านี้แต่เป็นการรับรู้ที่มันดูข้ามสัมผัสแบบนี้เคยมีกันบ้างไหมครับถ้ามีก็เป็นไปได้ว่าท่านอาจจะมีอาการที่เรียกว่า ซินเนสทีเซีย ครับซึ่งอาการ ซินเนสทีเซีย เนี่ยก็คือการที่ประสาทสัมผัสรับรู้อย่างหนึ่งเนี่ยดันมีความรู้สึกของอีกประสาทสัมผัสเนี่ยพ่วงติดมาด้วย ยกตัวอย่างเช่น ได้กลิ่นแล้วรู้สึกถึงสีได้ยินเสียงแล้วรู้สึกถึงสีติดมาด้วยอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง อาการแบบนี้เนี่ยจะไม่ใช่การจินตนาการไปเองหรือสิ่งที่เกิดเพียงชั่วครั้งชั่วคราวตามอารมณ์ความรู้สึกอะไรแบบนั้น แต่เป็นอาการที่มันติดแน่นอยู่ในร่างกายถาวรไม่ต่างจากประสาทสัมผัสอื่นๆนะครับเช่นถ้าตอนเด็กได้กลิ่นธูปแล้วรู้สึกถึงสีม่วงอะไรแบบนี้พอโตมาก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ไม่ได้หายไปไหนแบบนี้ครับ ทีนี้ก็ต้องบอกว่าอาการซินเนสทีเซียเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเพราะว่าประสาทสัมผัสเนี่ยมันมีการจับคู่กันได้หลายรูปแบบเนอะ แต่รูปแบบที่เป็นกันเยอะนะฮะคือพบเห็นกันบ่อยที่สุดเนี่ยก็คือการจับคู่หน่วยอักขระกับสียกตัวอย่างเช่นพอเห็นกอไก่แล้วรับรู้ถึงความเป็นสีแดงๆอยู่ในนั้นหรือว่าพอเห็นเลขเจ็ดแล้วรับรู้ถึงความเป็นโทนสีเขียวอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกนะครับว่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวอักษรตัวเลขนั้นเนี่ยเขียนด้วยสีอะไรนึกออกไหมครับคือต่อให้กอไก่เนี่ยเขียนด้วยสีสีม่วงนะครับเขียนด้วยปากกาสีม่วงออกมา ตาของคนที่เป็นซินเนสทีเซียเนี่ยก็เห็นกอไก่เป็นสีม่วงจริงๆตามที่ตาเห็นแต่ feeling ความเป็นสีแดงเนี่ยมันก็พ่วงติดมาด้วยทุกครั้งที่เห็นกอไก่แบบนี้หนึ่งในประโยชน์ของอาการซินเนสทีเซียเนี่ยก็คืออาจจะช่วยให้บุคคลผู้นั้นเนี่ยจดจำอะไรได้ง่ายขึ้นเพราะมันเหมือนมีข้อมูลเพิ่มเติมในการช่วยจดช่วยจำอะไรแบบนี้นะครับแต่มันก็กลายเป็นข้อเสียได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีเนี่ยมันสร้างความสับสนยกตัวอย่างเช่นถ้าใครสักคนเป็นซินเนสทีเซียแบบเห็นเลขเจ็ดกับเก้าเป็นสีเหลืองอย่างเนี้ยบางทีไอ้ความเหลืองเนี่ยมันมารบกวนทำให้บางทีเจ็ดกับเก้าเนี่ยอาจจะจำสลับกันได้บ่อยๆเหมือนกัน การจะทดสอบว่าใครมีอาการซินเนสทีเซียเนี่ยก็มีหลายวิธีทดสอบนะครับยกตัวอย่างเช่น ให้เขาตอบเร็วๆเวลาเห็นตัวอักษรว่าอักษรที่เขาเห็นเนี่ยสีอะไร สมมุติว่าผมเขียนกอไก่ หลายๆสีเลยนะครับด้วยปากกานะฮะหลากหลายสีแล้วก็ให้คนที่มีอาการซินเนสทีเซียเนี่ยมาดูนะครับ ถ้ากอไก่ที่เขาเห็นด้วยตามันตรงกับสีที่เขาจับคู่อยู่ในความรู้สึกหรือประสาทสัมผัสเพิ่มเติมนะครับเขาจะตอบได้เร็วมากเลยแต่ถ้ากอไก่ที่เขียนด้วยปากกาเนี่ยนะครับมันตรงกันข้ามหรือเอ่อมีสีที่ไม่ตรงกับสีที่เขารู้สึกเนี่ย เขาจะตอบได้ช้าเขาจะลังเลเขาจะสับสนเพราะว่าสีจากตากับสีจากความรู้สึกบางทีมันมันตีกันอาจจะทำให้เขาลังเลที่ตอบอะไรแบบนี้ อีกวิธีทดสอบก็คือขึ้นภาพขึ้นมาแล้วให้คนที่มาทดสอบนะครับลองหาว่าตัวอักษรหรือตัวเลขนั้นน่ะอยู่ตรงไหนตัวอย่างนะฮะเช่นว่า ถ้าผมเนี่ยเขียนเลขห้านะครับกระจายเต็มกระดาษไปหมดเลยด้วยสีดำแล้วเอาเลขสองสีดำเนี่ยไปแอบไว้ที่ใดที่หนึ่ง คนที่มีอาการซินเนสทีเซียเนี่ยพอกวาดตาไปเห็นเลขสองเนี่ยประสาทสัมผัสสีเพิ่มเติมก็จะเห็นเลขสองเป็นสีโดดเด้งขึ้นมาเขาก็มีแนวโน้มที่จะมองเห็นเลขสองได้เร็วและแยกแยะเลขสองที่ปะปนอยู่กับเลขห้าได้อย่างรวดเร็วมากๆครับในปัจจุบันงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ก็มีความสนใจอาการซินเนสทีเซียนี้นะครับแล้วก็มีการศึกษาอยู่เรื่อยๆแต่ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนฟันธงลงไปนะครับว่าอาการแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ แล้วก็ในเรื่องของพันธุกรรมเนี่ยก็มีสมมติฐานอะไรต่างๆแต่ก็มีงานวิจัยหนึ่งค้นพบว่าแฝดเหมือนที่มีพันธุกรรมเหมือนกันเป๊ะๆเลยเนี่ยนะครับคนหนึ่งเนี่ยมีอาการซินเนสทีเซียแต่อีกคนกลับไม่มี นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีกระบวนการนอกเหนือจาก ดี เอ็น เอ ของแฝดเหล่านี้นะครับอาจจะส่งผลต่ออาการซินเนสทีเซียได้เรื่องนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่สบายใจได้นะครับก็คืออาการซินเนสทีเซียเนี่ยไม่ใช่โรคไม่ใช่ความผิดปกติที่น่ากังวลอะไร ใครที่มีอาการนี้นะครับจริงๆผมว่าน่าจะลองเข้าไปร่วมงานวิจัยเวลาเขาเปิดรับอาสาสมัครนะครับเผื่อในอนาคตนักวิทยาศาสตร์จะเข้าใจปรากฏการณ์นี้มากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะได้ไขปริศนาสักทีว่ามันมีที่มาที่ไปแล้วก็เกิดจากอะไรกันแน่ครับสุดท้ายท่านใดที่ฟังมาแล้วรู้สึกว่าถูกโฉลกชื่นชอบการเล่าเรื่องในแบบของผมนะครับผมขออนุญาตแนะนำหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมานะครับแบบเข้าใจง่ายๆในเรื่องของที่มาที่ไปของคณิตศาสตร์เรื่องต่างๆนั่นก็คือหนังสือภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์บอกเล่าเรื่องราวที่มาของคณิตศาสตร์เรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นทำไมมุมในวงกลมต้องมีสามร้อยหกสิบองศาทำไมไม่เป็นเลขอื่นแคลคูลัสคืออะไรเรียนไปทำไมมีประโยชน์อย่างไรนะครับแบบนี้นะฮะที่มาที่ไปเหล่านี้สามารถหาอ่านได้เลยนะครับสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ Shopping นะฮะทางใต้ description ตรงนี้มีส่วนลดให้ด้วยนะครับหรือจะสั่งทาง Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Great Stuff ถนัดทางไหนสั่งทางนั้นนะครับและท่านใดนะครับสนใจเรื่องดาราศาสตร์เรื่องหลุมดำผมยังมีหนังสือหลุมดำวัตถุปริศนาแห่งเอกภพ เล่มนี้ก็จะบอกเล่าเรื่องเกี่ยวกับหลุมดำแบบเข้าใจง่ายๆนะครับเล่มบางๆกระชับกระชับพกง่ายๆเบาๆนะครับสั่งได้ทางสามช่องทางเช่นกันที่กล่าวไปนะครับ Line Shopping ใต้ description แล้วก็ร้านค้า Shopee Lazada ชื่อร้านว่า Great Stuff นะครับเอาละครับและผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์ติดตามรับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับสวัสดีครับ